ครับ
ขออภัยนะไม่ได้ใส่เสื้อนะพี่
เอาไม่เป็นไรไม่เป็นไรเอาเร็วเลยช่วยคนก่อน
เอาก่อนเพราะว่าผมก็ตีรถกลับมาเหมือนกัน มันยังไง
เจ้าหน้าที่ก็เข้าทำการช่วยเหลืออย่างเร่งด่วนครับผม นะครับ ครับ ฝากแชร์นิดนึงครับสู้ๆครับ ขอบคุณครับ นี่ครับไม่มีสัญญาณไฟนะครับ จากยานพาหนะนะครับ ขอบคุณครับ
ผู้ได้รับบาดเจ็บรู้สึกตัวนะครับนำตัวที่15รพปลวกแดงครับ ถูกต้องไหมถูกต้องแต่ hard collar on spinal board
จากยานพาหนะเป็นที่เรียบร้อยนะครับ
ในเบื้องต้นนะครับในเบื้องต้นให้การช่วยเหลือใส่ hard collar นะครับ on spinal board ใส่